รถนะครับเป็น nissanXTRAIL นะครับ ตัวนี้ปี สิบเก้า หรือ ยี่สิบ นะครับ ตัวนี้จะไม่มีราวหลังคามาแล้วครับ เราจะใส่แป้นตัวรับไว้แบบนี้ครับ มันจะมีฝาปิดแบบนี้นะครับ เราก็จะเปิดฝาเนี่ยออกครับ จะใช้ปากแบนงัดออกนะครับ หลังจากเปิดฝานะครับ ก็จะมีตัว เอ่อ ตัวที่ใส่ตัวน็อตนะครับ เราก็จะ ใช้ตัวตัว C นะครับ ตัวนี้เรา modify มาแล้วนะ เราก็จะน็อตตัวนี้เราก็จะ ใส่ลงไปนะครับ ทุกทุกอันนี่ modify มาหมดแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นความยาวน็อตหรือตัวขานะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยใส่ไม่ได้นะ ตัวนี้เนี่ยรถค่อนข้างน้อยในตลาดนะครับ เราก็เลยจะต้อง ไม่มีขาที่ตรงรุ่นนะนะ เราก็จะต้องใช้แปลงเอานะครับ นี่แบบนี้ครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะใส่ขาเข้าไปในร่องมันนะครับ หลังจากใส่ขาเข้าไปในร่องนะครับ เราก็จะ ตั้งระยะให้มันอยู่ตรงกลางๆนะครับ ตัวนี้ขาหน้ากับขาหลังเราจะตั้งไว้ที่ประมาณห่างกันเจ็ดสิบเซนนะนะครับ แบบนี้นะครับ จากประกอบตัวแร็คหลังคานะครับ เสร็จเข้าไปก็จะเป็นแบบนี้ครับ ตัวนี้ลูกค้าเลือกตัวแร็คหลังคาเมตรยี่สิบ ทรงโค้งของแคลรี่บอยนะ ออกมาก็จะหน้าตาประมาณนี้ครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้กดแชร์กด Subscribe นะครับ ช่วยกดเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยครับผม ขอบคุณมากครับผม วันนี้ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ